อ่ะเซฟลูก
ครับผมอันนี้ก็เป็นตุ๊กตา น้องเฮียครับ
หมวกกันน็อก
ตาขีดผมสีน้ำตาล
ถอดได้ปะ
แต่เหมือนไหมลูก
ผมไม่ต้องเหมือนไหมเหรอเฉยก็เหมือน
ไหนอ่ะ
เหมือนจริง ต้องยิ้มเลย
นี่มีเปล่า
ขายตัวไหนตัวที่เราถือหรือตัวที่
เหมือนจริง
โอ้ย
มากเลยอ่ะ
ขายตัวที่คนถือได้ไหมอ่ะ
Dance dance มาฮะ Let's go let's go don't be shy don't be shy dance เต้นต่อครับมาจนกว่าเพลงจะดับจนกว่าเพลงจะดับ มามามา โอเคปรบมือ
กูหมายความว่าไง
กูไม่ฟัง
เป็นแฟนกูวะ
อะไรนะ
กูถามว่าเป็นแฟนกับกูไหม
ของแบบเนี้ยมันต้องพูดเพราะๆปะวะ อ่ะมา
คุณเฮียครับ เป็นแฟนกับผมไหมครับ
เป็นก็เป็น ห้ย
ไอ้ฟ้ากูมีแฟนแล้วว่ะ แฟนจ๋า
เสียงครับเฮ้ย ใช่ฮะ
พี่โทภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ ตอนนี้นะฮะ อ๋อถูกช้อปปิ้งดีสองสีใช่ไหม โอเค สีชมพูเป็นทีม A ส่วนอีกสีหนึ่งเป็นทีม B นะ ฝั่งนู้นนะ สีชมพูเป็นทีม A นะ ส่วนฝั่งนี้ สีส้ม อ่ะ ช่างมัน มาใส่ๆเลย เอางี้ดีกว่าผมมองไม่เห็นนะครับไม่ใช่เราอยู่บนมองไม่เห็น อ่ะงั้นเอางี้ เดี๋ยวเราจะให้เวลา2 นาทีเท่านั้นนะครับ ในการเก็บก้อนเมฆที่อยู่ในบ่อบอลนี้ไปพร้อมกัน ระหว่างนี้คุณชอบ moment ไหนนะครับ อย่าลืมนะ ใส่แฮชแท็กให้กับเราด้วยนะครับ Your Sky Fan Meet นะฮะวันนี้ ทุกท่านเข้าใจนะ2 นาทีนะยืนล้อมบ่อบอลได้เลย ยืนล้อมบ่อบอลได้เลยมา หยิบเอาไว้ก่อนหยิบไว้ที่มือตัวเองก่อนแล้วค่อยเก็บทีเดียว2 นาทีเรามีเวลาให้ เป็นแฟนฮะพร้อมนะ2 นาที ไหนฮะฝั่งไหน นี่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  เราไม่เก็บก้อนเมฆที่เราบอกนะครับ นอกจากกิจกรรมที่ว่าเยอะแล้วนะฮะ เรายังมีโชว์อีกมากมายเลย ซึ่งวันนี้ครับงานของเรานะ Your Sky Fan Meet จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ หากขาดสปอนเซอร์ที่น่ารักของพวกเรานะครับ
สองสาม ไม่ต้องพึ่งน้องคีราแค่คิดถึง
จำเลยเยอะแยะหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆต้องเป็นจำเลยของฉันคนนี้ตลอด ไป
เขา
จริงๆอยากจะบอกว่า เก่งมากแล้วเอาจริงน้องแบบว่า ไม่เคยเต้นมาก่อนอะนี่คือไม่ได้หมายถึงแค่โชว์นี้แต่จะหมายถึงโชว์ที่เพิ่งโชว์ไปด้วยอะไรเงี้ยน้องตอนซ้อมก็ค่อนข้างที่จะ เครียดอยู่ประมาณหนึ่งใช่ มีร้องไห้ด้วยโอ้ ใช่
แล้วใครปลอบตอนนั้นน่ะแล้วใครปลอบ
ฮะผมปลอบไปแล้วครับ
ปลอบไปแล้วนะปลอบไปแล้ว
ใช่ ก็ เก่งมากแล้ว คือ แค่นี้คือแบบมันดีมากแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบ รีบเก่งเข้าใจไหม เออเราแบบ ฮะ
เข้าใจ
ใช่คือค่อยๆไป พี่ก็พร้อมจะค่อยๆไปครับ ใช่ไม่ว่าจะแบบ เดินไปทางไหนพี่ก็พร้อมที่จะไปด้วยเสมอ ก็ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ นะจ๊ะ
แหมชอบนะจ๊ะตบท้ายให้ด้วยนะโอเคอ่ะน้องเซฟครับอยากจะบอกอะไรกับอูอูครับ
ครับก็ ขอบคุณพี่อู๋ที่ ให้กำลังใจอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าแบบเซฟก้อนอย่างที่พี่อู๋บอกแหละ ก็เครียดแล้วก็ รู้สึกกดดัน อยากทำออกมาให้ทุกๆคนครับ ก็พี่อู๋ก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอก็ขอบคุณนะ ครับ ก็อยู่กับเซฟแล้วก็ให้กำลังใจเซฟไปเรื่อยๆนะ
น่ารักมากโอเค วันนี้อูเซฟเก่งไหม ถ้าเก่งก็ปรบมือหน่อยเร็ว เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่เราได้เห็นตั้งแต่ DMD Reality แล้วแหละว่าแบบพัฒนาการของน้องนี่คือแบบ เห็นอย่างก้าวกระโดดนะเราภูมิใจจริงๆครับอย่างอูเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเราทำได้ดีในเกือบทุกความสามารถในทั้งร้องเพลงทั้งเต้นเนาะอูไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังจริง ส่วนน้องเซฟ เราโตขึ้นเร็วมากแล้วพี่ก็ยินดีกับเรามากๆที่เราเป็นคนที่โตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพและเราเก่งขึ้นจริงๆปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนด้วยครับ ดีใจกับน้องดีใจกับน้องเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราให้น้องได้ลงไปพักสักครู่เดียวนะครับเพราะว่า คู่ต่อไปเขามารอแล้วนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราให้อูอูกับเซฟนะครับได้พักผ่อนก่อนเลยปรบมือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะ
ค่อนข้างตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่ พร้อมไหมจ๊ะ มาเลยมาเลย
พันลีครับ
ครับในฐานะ
ระหว่างทางแบบ ทำใครตกหล่นหายไปบ้างก็ ผมก็ขอโทษนะ ก็อยู่ support พวกเราต่อไป นะครับไม่ว่า เราทุกคนจะเดินไปทางไหน ก็ ความรักของทุกคนที่ให้มา มันมีค่ามากครับ อยู่พวกเราไปนานนะครับขอบคุณครับ
จะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบื้องหลังแล้วก็เป็น พี่ที่ สอนเซฟเต้นพี่แดนเซอร์ไม่ว่าทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกี่หมื่นฟ้าก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ทำให้เซฟแบบพัฒนาขึ้นได้ ครับแล้วก็ อยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครับ ถึงแม้ว่าแบบ พวกเราก็ ยังใหม่กันเนาะอย่างที่เคยพูดใน Final EP ก็ แต่พวกเราก็จะทำเต็มที่ไม่ให้ทุกคนที่ support พวกเราต้องผิดหวังครับ เพราะว่า จริงๆ ซีก็ยังใหม่อ่ะ เออแล้วซีก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้ ซีมีวันนี้นะครับ